สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง ฮอดงานแล้วจ้า ถึงงานแล้วนะคะ งานที่เราจะแสดงคืนนี้นะคะ เล่นอยู่ไสแม่ เล่นอยู่ไสหม้องเล่น
จาก คุณมองเห็น
เจ้าเอารถเข้ามาทางใดต้น หึ โอ้ ข้างหน้ามันเป็นหม้องย่างได้ติ ไปก่อนซั้น กำลังเซอนอนอยู่ นอนหลับมานำทางค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> โอ้ พี่เด้หม้องเล่นแหม อันนี้ในโรงเรียน อ๋อ เล่นข้างๆโรงเรียนนะคะ เล่นอยู่เดิ่นข้างๆโรงเรียนค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้เล่นในโรงเรียนนะคะ แต่ว่ามันก็อยู่ติดกันล่ะค่ะ ก็มาเลยค่ะ โรงเรียนบ้านหัวช้าง หัวช้าง ไปนอนไสป้า สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านหัวช้าง อำเภอสุวรรณภูมิ เล่นอยู่นี่ค่ะแม่ อยู่ลานนี่ล่ะจ้า อันใดก็ค่ะ
โอ้ยตาย
<laughs>
ก็ไปซอยนี่ได้บ่
โอ้ เป็นลานปูนอย่างดีนะคะ รถทีมงานเรามาถึงแล้ว เพราะว่างานไม่ไกลนะคะ
มาพี่มาบ่ไปบ้านก็ไปน้ำพอก็ได้ปะ
ป้าป้าป้าแม่พาไปสารคาม
ไผจ้า โอ้ เอิ้นหมาน้อยติ
มามาพี่มาพี่เร็วๆมาพี่ซื้อว่าอะไรกัน
โอ้ย <laughs>
แจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้
อะอะ
แจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้
แจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้มาลูกมาเร็ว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  แจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้มามามา แจ็คกี้แจ็คกี้
มาเร็ว
<laughs> เอาเอา เออไปหาพ่อเพิ่น <laughs> โอ้รู้จักเจ้าของ อีพ่อมาฮอดแต่เหิงค่ะ
มาฮอดได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ
โอ้ฮอดก่อนพวกหนู <laughs> ฮอด
เลย นะ เห็นเธอจอดอยู่ปั๊มน้ำมันอยู่
จ้า อยู่ปั๊มค่ะพ่อ รถทีมงานเรามาฮอดเบิดซุคันแล้วค่ะ รถบัส ร้านค้าเพิ่น มาค่ะพี่น้องมื้อแลงมาม่วนนำกันนะคะ งานฟรีนะคะ คืนนี้งานฟรีค่ะ ชมฟรีนะคะ กฐินเจ้าภาพ
แต่ว่า คนต่อยของบ่ได้
อันนี้คือกัน
อืม
อันนี้คือกันแก
กินกล้วยไก่เช็ดเนี่ยจะตัวเนี่ยคันบ่แม่นนั่นเพิ่นนี่ บ่ได้หรอกเขาใกล้บ่ได้เล็กนอน
เฮาเฮาเฮาต้องหาตีแม่เขาเนี่ย รู้แต่เฮาเนี่ย
แม่น
ทั้งทั้งที่ว่าเฮาหาอยากหากินไง
<laughs> เลี้ยงกันแม่นเฮาได้เลี้ยงว่าติ
อืม แต่เฮาบ่ค่อยได้อยู่บ้านกันเนี่ยแต่ผู้ผู้น่ะเขาอยู่นำกันตลอดไง
เออ
เพราะเขาแปะแม่เขาเสร็จเอาแหละ
แต่ว่ารู้จักผู้อั่น ผู้เอามา ลูกชายนั่นแค่เขาเอาใส่รถมาแต่พุ่นแหม เอามาลงเฮียนนี่มาแล้วบ่ได้เลี้ยงเลยเด้
นี่ยังจำกินเขาได้เฉยไหม เวลาเขามา
เออบัดนี้เขามาก็ดีใจเลยกิ้งเกียกกิ้ง
เขานอน
ทั้งๆที่เขาใส่รถมาซื่อๆ
เขานอนในห้องไหมมันนั่นเฝ้าห้องเขาไหม
อันนี้ แจ็คกี้แจ็คกี้
แค่เฝ้าห้องเขาก็เอาไหม
เออ
อืม
เอ๊ะมันมันสิจำกินแรก
ผู้ใดเขียนตาให้ข้างใต้อะ
อืม ปานไอ้ปานเขียนไว้วะ
<laughs>
จักปีแล้วล่ะพ่อนี่
ปีกว่า
เนาะเฒ่า
ปีกว่าหนึ่ง
แจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้
ตัวแรกตัวแรกว่ามันพัน
ใครแน่เรียกกันตัวซ้ำนี่ของเพิ่น
มาแล้ว มาแล้ว
ตัวแรกว่ามัน
แจ็ค
แต่
พันนี่
กี้
ลงท่านนี่เราไปเป็นไง
อีกพันหนึ่ง
แจ็คกี้
คุณไหมเห็นไหม
<laughs> รู้จักเจ้าของ
ย่านมันเห็นคนหลายมันย่านตั้งย่านหมา
ค่ะ
หมาไง
ย้านหมาใหญ่กัด
หมาจะเป็นกองทุนไงอะไรอะไรมัน
อืม
อีพ่อยุทธกำลังเคลียร์หม้องตั้งเวทีนะคะ
ครับผมเอาตามที่อ้ายว่า เอาหลายๆ
อย่างที่คณะหลายๆอย่าง
อันนี้พี่พลอยฟัง
ครับ
ว่าว่าทุกการที่ไปมาก
ครับ
ผมหาของมันได้หลายที่สุดสำหรับเจ้าภาพ
ครับครับ
ตามความพื้นที่ตัวนี้มันได้มันได้คือกันได้คือกันแต่ว่าได้ต่างกันได้ต่างกันไปครับที่เขาได้กับเขาเสียตัวนั้น
ครับ ครับ
ได้ได้เอา
ปัน
รถบัสเขาหาหมองชิดมุมปะเนี่ย
นี่เขาไม่มีเขา
อันนี้ของน้ำของน้ำกลาง
แม่นของน้ำของไอ้หมู่บ้าน
อยู่ร้านค้าร้านขายเพิ่นบอกไปทั้งหลัง
แม่นร่างกายกับเจ้าภาพเลยละ
ครับ ที่
ครับ นี่เดียวเจ้าภาพ
เออ
ด้วยกันนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพ่อกับด็อกเตอร์เพิ่นว่าระวังตั้งคุณกับตั้งพี่อันไหนมันมันได้มันเสีย
เพิ่นไปคุยกับหน้าเสียจังไดพะนะ จักแล้วว่าซั่นเนาะ
อันนี้ผมมา
เออเอาตามที่
ร้านค้าติร้านค้าทั้งหลังกับแม่ก็ขายคือเก่ากับคนกับเขาก็ออกดีคือเก่า
เฮ็ดให้ผม
เก้า ต้องไปคุยกับเทวดาของแม่
เว้ยพุ่นแล้วพูดสิได้หลายมันพี่เด้บ่ยังได้หมอลำอยู่นี่มื้อเด้ สามร้อยชีวิตนี่ซื้อกินอยู่นี่มื้อเด้
เอาไปเตรียมไว้มา
เอาอีหลี
เพิ่นมาสแกนแล้วบัตรโทรศัพท์สแกนอยู่นำแม่หัวเอามาส่งเขา
ว่า
แต่ว่ามาส่งเขาโทรศัพท์
พอหมอลำเขาสิเป็นกาแฟกาแฟยังเขาสิกินอยู่เครื่องดื่มเขาสิกินแม่เตรียมไว้โลดเครื่องดื่มเครื่องดื่มน้ำเออ
บ่บินบ่บินเพราะบาทดอก
อีหลีอยู่นี่
สาธุจะบินแม่
อืม
มาแรงเลยถึงรางวัลที่หนึ่ง
แม่น
บ่หมู่นี่แหม ว่าหางเครื่องก็บ่ซื้อกินดอก
เพิ่นมาถามหาก๋วยเตี๋ยวอยู่บ่มีก๋วยเตี๋ยวขายให้
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเพิ่นรวยแล้วล่ะ
บ่แม่นวงบ่แม่นวงผมเด้หางเครื่องนี่เงินบ่เหลือจักบาทเนาะ
ด็อกเตอร์สิเหมาไว้ให้เลยกัน
เข้าแต่เซเว่นเบิดเนาะ
คือกันกับซุมื้อนี้คือกัน
โอเคจังสันเฮาก็เอาตามนี้ละ
ต้อง
ครับ
ครับเขาก็
ต้องมีผู้แต่งไผสิแต่งให้
แม่น
สนามสนามเขาได้บ่หก
เอ่อ
ได้ได้ได้
ล้อห้ามันบ่นั่นพอได้
ได้ได้ผมผม
เอา
อยู่
ผมเบิ่งแล้ว
ได้เบิดเลย
ผมเบิ่งแล้วได้เพอมันแห้ง
คันมันบ่เหมือนดีผมจะเอาหกล้อแต่ว่าจุดนี้มันมันก็เปียกสิพอพุ่น
นี่เราแรงกับไปเสียบมื้อนี้เลยเบิดเลย
ก็คือสิเต็มเลยว่าจากคุณฮอดคุณเล่นเนาะ
ครับผม
นะสี่สี่สิบเมตรแม่นว่าที่ไอ้ไอ้นั่นนะ
สี่สิบเมตร ไร่หนึ่ง อันนึงแต่มาขอได้ขอเสียคือนี่แหละตรงที่ผมตรงที่ผมมา
อ่ะโอเค อันนี้ไฟกันตัดออกแล้วว่ามีปัญหาครับ
ครับ มันนี่พี่ผู้ใหญ่เพิ่นมาแต่งกินนี่แหละบัดนี้ เอาเลื่อยเครื่องมาขวดลงมาเดียว
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เขาต้องไปหา
นี่ว่าเลื่อยเครื่อง
ไปผู้ใหญ่บ้านไปหาคนมาแต่งจริงจ้าเพราะว่าผู้ใหญ่ข้านี่บ่ฮู้คือกันมาท่านเห็นหน้าอยู่
แม่
แต่งงานน่ะได้อยู่แต่งจริงบ่คือ
อยู่ไฟบางเดียวล่ะเปิดไปไสบ่
เออ
ผู้ใดบ้านเฮาผู้ใด
โอ้ยหวานเหมือนเนาะผู้ใหญ่บ้านเนาะ
<chuckles>
เดี๋ยวท่านได้กิน ตัวนั้นผมไปเบิ่งอยู่มันงามอยู่แต่ว่า
ครับเดี๋ยวมัน
เอาสังกะสีกับสังกะสีอ้อมหัวเพิ่นเลย
ครับเออสังกะสีเนี่ย สังกะสีเขาขนาดเท่าไหร่
สังกะสี
มันออมได้ยืนบ่ฮอดพุ่นมันใหญ่ยืนบ่
ราคาแปดพันก็ได้ครับ
สี่สิบแผ่นบ่
ประมาณ
ได้ยืนบ่
สามร้อยเมตร
แต่แผ่นว่ามือไม่
ตามตามประสบการณ์
ได้
จำได้
นี่แต่ตะก้องเป็นผู้จ้าง
ครับได้
จำบ่ได้หรอก
ให้ก็ยังบ่รู้
เนี่ย
เดี๋ยว
แต่สังกะสี
มันบอกกันหลาย
งาน
ทางไหน
อย่างเนาะ
ฟรีบ่ค่ะแม่
ฮะ
งานฟรีบ่ค่ะ
แม่นงานฟรีนี่เด็ก
มีแต่ว่าล้อมสังกะสี
อ๋อแต่ว่าอ้อมสังกะส
กฐิน อ้อมจังสีให้ความปลอดภัยซื่อ
ี จ้า
ไปผู้ใหญ่สิออกมาอยู่ติ
อ้อมกันอ้อมคืออ้อมได้เบิดเลยค่ะ
อ้อม อ้อมครับ อ้อมไปหมดเลย
อ
อ้อมอ้อมืศาลาเลยอ้อมห้องน้ำพร้อมไอ้ได้ใส่ห้องน้ำทั้งใน
ม
ไอ้
เอา
ยายที่ว่าเราต่อน้ำไปแล้ว
ต่อแล้ว
ต่อแล้วใส่ได้แล้ว
ต่อแล้วไปเปิดมั้งเปิดบ่ ย่างไป
<chuckles>
เดี๋ยวงานเฮาถ่ายญี่ปุ่น
รถดีความที่ว่าได้จอดอยู่หันติ
<laughs> อีแม่สุดยอดเลย
ไม่โทษอย่างนั้น
เว้าปึ๊บเฮ็ดปั๊บ ปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บ <laughs>
จ้างไว้แต่โดนหรอบ่แม่นี่
โอ้นี่เดี๋ยวผู้จ้าง
ปี หก
ผู้จ้าง
หกหกบ่
ป๊าดหกหกหก้เจ็ดหกแปดสองปี
โอ สองปี ค่ะ
จำว่าได้หรอ
<laughs>
ฮะจนจำบ่ได้สองปีแล้วพี่น้อง
อืมบัดเงินแล้ว
สองปี
จอดอยู่ แต่ว่ามันก็อยากจืนแน่
อืม
จ้างปีกายนี่ละมั้ง
มื้อคืนฝนตกบ่ค่ะแม่
โอ้ยกองกฐินยังยังปิววันผาอ้อยบ่จากภาค
โอ๊ยเนาะ
แม่นบ่
อืม
อืม
มื้อคืนค่ะ
เจ็บบ่ทันเลย
เทิงลมเทิงฝนติจ้า
แม่น
มื้อนี้อย่าให้มาเด้อมื้อนี้
มื้อนี้สงสัยห้าสิบห้าสิบสิบ่มา
<chuckles> มื้อแลงบ่มี <chuckles> เฮ้ย <chuckles> อ๋อ ห้าสิบห้าสิบสิบ่มา
บ่มีดอกเนาะแม่
<chuckles> หมอลำมาแล้วบ่มีฝนค่ะ <chuckles> แม่แล้งหลาย <laughs>
จับมือยังไงบ่ค่อย
ตรงนี้ก็จะเป็นหลังเวทีเรานะคะบัดนี้
สรุปแล้วครับหันหน้าไปทางคุณเด้อทางถนนเด้อที่แรกเพิ่น
หม้องนี้หลังเวที
โอ
เปลี่ย้นใหม่ครับเปลี่ยนใหม่
ย
ทางพู้นหม้องคนเบิ่งเด้อค่ะ
เจ้าก็ บ่ได้ว่าเจ้าของเจ้างมงายว่าเจ้าเมาไปเรื่อย
กว้างมากมาก มาค่ะ มื้อแลงพ้อกันเด้อค่ะ บ้านหัวช้างนะคะ บ้านหัวช้าง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนำค่ะ ที่จ้างเรามาให้แสดงนะคะ ติดถนนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ติดถนนพู้นน่ะ รถแล่นวุ่นวุ่นอยู่ ติดถนนใหญ่ เส้นอะไรวะ จ้าพ่อแม่อันนี้ถนนเส้นหยังค่ะแม่
อ่าสุวรรณภูมิมัน ยโส
สุวรรณภูมิยโส ติดถนนค่ะพี่น้องค่ะ หาง่ายๆ มาเลยโรงเรียนบ้านหัวช้างนะคะ
สุวรรณภูมิยโส
ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะแม่ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามจ้า นอนได้แล้วพี่โพส
แฟนยังไม่ลงมาเลยต้องต้องรอคนนี้ก่อน
ใครแฟนอีก มีแฟนเหรอ มีแฟนเหรอ
เวียยังไม่ลงมาเลยอ่ะ
เวียเหรอ
ต้องมากับเวียก่อน
เป็นแฟนกันเหรอ ว
เอาไม่ปาดตีนแต่นี่เนาะโอ้ย
ี หน้าเหมือนกันเลย เอา
เอากับผัวกับเมียแหม
อาบน้ำหรือยังเนี่ย
กับผัวกับเมียกันแหม
ผัวกับเมียเลยบ่ ไปหาอาบน้ำ
โอ้ย
นั่นห้องน้ำใกล้ๆน้ำไหลจากๆอยู่นั่น
ก็ต้องถามแฟนก่อนก็ไปอาบน้ำกัน
แน่ต้องอาบพร้อมกันติ ไม่ได้อาบน้ำดอก
ถ้าแฟนมาตื่นก็มาไปอาบ ต้องถามแฟนก่อน
อ้าวเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง
แม่ปาจีนก็ว่าไปเนาะ
ค่ะปาจินละป้าจิน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจจ้าเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ
คือเป็นนะครับ